สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิว realme C61 นะครับสมาร์ทโฟนน้องเล็กรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ realme นั่นเอง ถ้าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้น ราคาไม่แพงสามารถใช้งานระยะยาวได้นะครับ รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย แอปธนาคารพวกแอปเกี่ยวกับทางรัฐของรัฐบาลอะไรแบบเนี้ยรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับตัว realme C61 นะครับเดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกัน แต่ก่อนที่จะมารับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ ส่วนสีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรานะครับทุกคนรุ่นนี้มีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับสีแรกเลยเนี่ยจะเป็นสี Sparkle Gold นะครับหรือว่าสีทองนั่นเองนะครับส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสี Dark Green นะครับหรือว่าสีเขียวนั่นเองนะซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีทองนะครับด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาได้หรูมากทุกคนเป็นงานมันวาวนะครับคล้ายกระจกนะลวดลายกราฟิกด้านหลังเนี่ยดูสวยมากเวลาที่โดนแสงแดดเนี่ยโอ้โหจะมีประกายสีรุ้งแบบนี้นะฮะดูหรูหรามากเลยส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นขอบตัดนะครับเป็นงานด้านนะความหนาเนี่ยเพียงแค่ 7.84 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ 188 กรัมนะครับแต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวเครื่องนะครับต้องบอกว่าทนทานมากทนทานต่อการตกได้ด้วยนะครับที่ความสูงเนี่ยไม่เกิน 1 เมตรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครไปใช้งานแบบสมบุกสมบันหน่อยนะฮะรับรองได้เลยว่าตัวเครื่องเนี่ยแข็งแรงอย่างแน่นอนครับทีนี้เรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนเลยนะครับการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นหยดแบบ Infinity U อ่ะ มันจะไม่ใช่แบบติ่งโบราณโบราณอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ LCD นะครับทุกคนขนาดของหน้าจออยู่ที่ 6.74 นิ้วถือว่าหน้าจอเนี่ยใหญ่เลยนะส่วนความละเอียดของหน้าจอเนี่ยแน่นอนว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นเนาะก็เลยได้เป็นเพียงแค่ HD Plus เท่านั้นเองนะครับในส่วนของการดู Netflix เนี่ยรุ่นนี้ Netflix ดูได้ที่ความละเอียด L3 นะครับหรือว่า SD นั่นเองนะครับที่เด็ดคือหน้าจอของรุ่นนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ AI แบบคู่นะหรือว่า AI Dual Light นะครับสำหรับวัดปริมาณแสงและปรับให้แสงเหมาะสมกับทุกการใช้งานนั่นเองนะครับส่วนค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะทุกคนเป็นระดับเริ่มต้นนะครับก็คือ 560 nit นั่นเองนะครับสามารถลดแสงหน้าจอเนี่ยลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 1 nit ได้ด้วยนะครับในส่วนของ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับแต่ว่าจะเป็นการปรับแบบอัตโนมัตินะคือเราไม่สามารถที่จะตั้ง 90 เฮิรตซ์ตลอดเวลาได้นะครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับชิปเซ็ตได้เป็นตัว Unisoc T612 นะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยได้เป็นตัว Mali G57 นะครับการใช้งานต้องบอกว่าใช้งานได้อย่างลื่นไหลเลยนะซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้แบบลื่นไหลยาวนานถึง 4 ปีเลยนะครับเพราะว่าทั้งตัวฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ยเขาปรับการตั้งค่ามาเป็นอย่างดีแล้วนะซึ่งผมเองนะครับได้ลอง test การเข้าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยต้องบอกว่ามันเล่นได้อย่างรวดเร็วอยู่นะทุกคนนี่ผมเข้าแบบเร็วๆเลยนะคือเวลาที่เรากดเข้าไปเนี่ยไม่ต้องรอนานนะครับในส่วนของคะแนน AnTuTu เนี่ยรุ่นนี้นะครับได้คะแนนไปที่ 263,527 คะแนนนะครับทีนี้เรามาดูกันที่การเล่นเกมกันบ้างนะครับทุกคนก็ต้องว่ากันตามตรงว่า CPU เนี่ยไม่ได้เป็นตัวแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเล่นเกมก็อาจจะเหมาะกับการปรับกราฟิกแบบต่ำสุดอะไรแบบนี้มากกว่านะครับเกมที่ผมไป test มาเนี่ยมีทั้งหมด 3 เกมด้วยกันนะครับเรามาดูกันที่เกม PUBG กันก่อนเลยครับซึ่งการตั้งค่ากราฟิกผมจะปรับตามนี้เลยครับทุกคนกราฟิกอยู่ที่ลื่นไหลนะครับในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra นะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูกันที่ตัว gyroscope กันก่อนเลยครับผมว่าตัว gyro ของรุ่นนี้มีอาการหน่วงอยู่เหมือนกันนะทุกคนก็เข้าใจได้เพราะว่านี่คือสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นไงตัว gyro เนี่ยมันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับคือบางรุ่นเนี่ยหน่วงกว่านี้อีกนะส่วนเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมนะครับผมว่าเล่นได้ดีตาม rate ราคานะครับไม่แย่นะอาการ lag อาการสะดุดของ frame rate เนี่ยระหว่างการเล่นก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับไม่ถึงกับว่า lag ตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นหรอกทุกคน feeling การ touch ของจอเนี่ยก็ touch ได้ดีตาม rate ราคานะครับไม่ได้ดีมากเพราะ touch sampling rate เนี่ยก็เป็นแค่ระดับเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับคืออยู่ที่ 180 เฮิรตซ์นะครับค่าที่คะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไปที่ 7.5 คะแนนเลยครับส่วนเกมที่2เนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะครับกราฟิกอยู่ที่ราบลื่นนะครับระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะครับจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยการปรับกราฟิกแบบราบลื่นเล่นได้ดีเกินคาดเลยนะผมว่าเล่นได้ลื่นกว่าเกม PUBG เล็กน้อยนะครับถ้าเทียบกับตัว Oppo A3X รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยราคาค่าตัวประมาณเดียวกันเลยผมว่าตัว C61 เนี่ยเล่นได้ลื่นกว่าเยอะเลยครับอาการ lag สำหรับเกมนี้มีบ้างเล็กน้อยนะไม่ถึงกับ lag ตลอดทั้งเกมอะไรขนาดนั้นนะครับเวลาหมุนตัวหรือ pan เป้าตามติดศัตรูอะไรแบบนี้นะครับ frame rate มีอาการสะดุดนิดหน่อยนะครับส่วนในเรื่องของความร้อนเนี่ยมีบ้างเหมือนกันแต่ไม่ถึงกับร้อนจนจับไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับคือเป็นเรื่องปกติเลยล่ะกับพวกชิป 12 นาโนเมตรนะ feeling การ touch ของจอเนี่ยประมาณเดียวกันกับเกม PUBG เลยครับ touch ได้ดีตาม rate ราคานะถ้าเทียบคะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไป 8 คะแนนครับส่วนเกมสุดท้ายจะเป็นเกม ROV นะครับกราฟิกต่างๆปรับสุดได้ตามนี้เลยครับทุกคนสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยผมว่าเล่นได้ดีเลยนะสาวก ROV เนี่ย ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆ ช่วงปล่อย skill พร้อมกันและหลายคนเนี่ย frame rate ร่วงลงมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับอยู่ที่ประมาณ 59 ถึง 60 เท่านั้นเองนะ แต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆเนี่ย frame rate ไม่ร่วงเลยครับอยู่ที่ 60 นิ่งๆเลย flicker touch ของจอเนี่ยสำหรับเกมนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆเหมือนเดิมนะครับถ้าเทียบคะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม 10 ผมให้ไปที่ 8.5 คะแนนนะครับอ่ะมาต่อกันที่เรื่องของแรมกันเลยทุกคน รุ่นนี้แรมเนี่ยอาจจะได้มาไม่เยอะนะครับ มาพร้อมกับแรม6 กิกนะครับในส่วนของแรมเนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR4X นะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Dynamic RAM นะครับ ก็คือไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็นแรมนั่นเองนะครับ สามารถแปลงได้สูงสุดอยู่ที่ 12 กิกนะครับ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 18 กิกเลยครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 128 กิกนะครับ ถ้าเผื่อว่าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ รองรับสูงสุดอยู่ที่2เทราไบต์เลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคน กล้องหน้าความละเอียดเนี่ยอาจจะได้มาไม่เยอะนะครับ อยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมค่ารูรับแสง f 1.8 นะ กล้องตัวที่2เนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 0.08 ล้านพิกเซลนะครับ รุ่นนี้ทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าในส่วนของ Dynamic Range นะครับ ถือว่าดีที่สุดในสมาร์ทโฟนระดับเดียวกันเลยนะ ซึ่งผมไปลองใช้งานแล้วต้องบอกว่ามันทำได้ดีจริง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของกล้องหน้าก็แล้วกัน โหมดรูปภาพและโหมดภาพบุคคลเนี่ยสามารถปรับความเนียนของผิวและรูปแบบของใบหน้าได้ครบหมดเลยนะ และยังมี HDR เนี่ยมาให้ใช้งานด้วยนะครับ เวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าหน้าไม่มืดเลยนะ ส่วน skin tone ของผิวความเรียบเนียนของผิวนางแบบเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีตาม rate ราคานะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ดูละมุนดูฟุ้งฟิ้งเทียบเท่ากับมือถือใน rate ราคา 7,000 ถึง 8,000 บาทนะครับ แต่ผมว่าถ่ายได้เท่านี้ผมพอใจแล้วนะ ส่วนการตัดขอบระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยตัดได้เนียนดีเลยครับ แล้วก็สีสันของภาพเนี่ยไม่ดูจืดเลยนะทุกคน ผมว่าสีสันเนี่ยสดใสดีมาก มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับสำหรับกล้องหลังแล้วเนี่ยการถ่ายคนจะมีโหมดรูปภาพและโหมดภาพบุคคลนะครับสามารถปรับความเนียนของผิวและรูปแบบของใบหน้าได้แบบครบครันเลย และยังมี HDR เนี่ยมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับซึ่งโหมดรูปภาพเนี่ยจะมีระยะ 1x และ 3x นะครับระยะ 1x เนี่ยถ่ายได้คมชัดดีนะส่วนระยะ 3x เนี่ยใช้งานจริงไม่เหมาะเลยครับ detail ของภาพเนี่ยไม่ได้เลยภาพค่อนข้างแตกส่วนการเกลี่ยผิวเนี่ยทำได้ดีเลยนะผิวหน้าเนียนสวยถ่ายย้อนแสงก็ทำได้ดีด้วยนะครับ การถ่ายอาหารภาพที่ได้คมชัดดีครับให้สีสันที่เหมือนจริงแนะนำว่าก่อนถ่ายเนี่ยเพิ่มระยะการซูมมาที่ระยะ 1.5x หรือว่า 2x เนี่ยจะเหมาะกับการถ่ายอาหารที่สุดนะครับส่วนการถ่ายวิวถ่ายสิ่งของต่างๆถือว่าถ่ายได้ดีเลยนะภาพชัดสว่างสีสันสดใส ส่วนโหมด 50 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายได้ดีตาม rate ราคานะครับ ว่าแบบนี้ดีกว่าเนาะ สีสันเนี่ยสว่างสดใส แต่เวลาซูมเพื่อดูรายละเอียดเนี่ย ภาพอาจจะดูเป็นแตกๆหน่อยนะ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ วิดีโอกล้องหลังเนี่ยอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับ วิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดี สีสันวิดีโอสว่างสดใส อาการแสงวูบวาบเนี่ยมีให้เห็นบ้างนะครับ เวลาที่ถ่ายย้อนแสงนะ ซึ่งอาจจะเหมาะกับการถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะครับ เพราะจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอจะมีอาการสั่นอยู่เล็กน้อยครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอัดได้สูงสุดจะได้แค่ 720p 30 frame rate เท่านั้นเองนะ ก็อยู่ในระดับที่พอถ่ายได้นะครับ ความคมชัดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชัดมาก สีสันวิดีโออาจจะจืดสักเล็กน้อยนะ และไม่สามารถใช้โหมด Beauty ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้อาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่า เพราะถ้าเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยจะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ได้มาแบบ standard เลยก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยการรองรับชาร์จเร็วก็อาจจะไม่ได้เร็วมากทุกคนรองรับการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 15 วัตต์เนาะ แต่ว่าทางแบรนด์เนี่ยเขารับประกันนะว่าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานถึง 4 ปีเลยนะ แล้วก็สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยจะยังคงมากกว่า 80% อีกด้วย ก็บอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานกันแบบยาวๆเลยครับ และรุ่นนี้นะครับก็ยังมีแถบมินิแคปซูลเอาไว้แจ้งเตือนเวลาที่เสียบสายชาร์จนะครับ เตือนว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว หรือเวลาที่มีสายเรียกเข้าอะไรแบบเนี้ยก็สามารถแจ้งเตือนได้นะครับ หรือเวลาบันทึกเสียงเนี่ยก็สามารถแจ้งเตือนได้เหมือนกันครับส่วนค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ IP54 นะครับ ก็คือกันพวกละอองน้ำละอองฝนได้ และยังมีฟังก์ชัน Rain Water Smart Touch นะครับ หน้าจอเปียกน้ำหรือว่ามือเปียกน้ำเนี่ยก็สามารถทัชสกรีนได้อย่างถูกต้องนะครับ พิมพ์ตัวอักษร พิมพ์ตัวหนังสืออะไรแบบเนี้ยไม่มีผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของงานลำโพงนะครับ มาดูกันหน่อย รุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นเนาะ ก็เลยได้ลำโพงมาแค่ตัวเดียวนะครับ คุณภาพเสียงเนี่ยก็ต้องบอกว่าตาม rate ราคานะครับ เสียงเนี่ยจะเป็นออกแนวแบบกว้างๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ เบสไม่ได้เด่น เสียงคนร้องอะไรแบบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานนะครับ ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
เดือนมนอับแสงอ่อนแรงเมื่อคิดถึงกันภาพความจำน้องยังผูกพัน อายคิดฮอดกันบ่น้อยสายอายเอ่ยหนาวลมพัดกาย จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะ ยกให้เธอไปตั้งใจจะมีแค่เธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวโกรธเขาเสมอเกลียดเธอที่ทิ้งแค่ทุกสิ่งที่เป็นวันนี้ มันทำใจไม่ไหวสักทีกับความรู้สึก เจ็บลึกที่อยู่ในใจ
ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Android 14 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน5.0 นะครับ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ 2 ความถี่ครับ ก็คือ 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับ ชิ้นที่ 2 จะเป็นสาย USB นะครับ เป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C นะครับ ส่วนชิ้นที่ 3 เนี่ยจะเป็นเคส TPU แบบใสนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าควรจะใส่เอาไว้นะ อย่างน้อยๆ เวลาเครื่องตกเนี่ยกันจอแตกได้กันขอบตัวเครื่องเนี่ยเป็นรอยได้นะครับ ในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะ เป็นฟิล์มใสนะครับ แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิมครับ ในส่วนของหูฟังเนี่ยไม่ได้แถมมาให้นะเรามาดูกันที่เรื่องของราคาเปิดตัวกันหน่อยนะครับ รุ่นนี้เปิดตัวมาเนี่ยราคาอยู่ที่ 4,499 บาทนะครับ ราคานี้ถ้าคุณอยากจะได้แบบว่าถูกกว่านี้ก็คือซื้อช่วงโปรประจำเดือนนะครับ อย่างเช่น 8 เดือน 8 9 เดือน 9 10 เดือน 10 อะไรแบบนี้นะครับ หรือทุกวันที่ 15 และทุกวันที่ 25 นะครับ ไปเก็บโค้ดคูปองหน้าแอปด้วยหน้าร้านค้าด้วยเนี่ยจะได้ราคาที่ถูกอย่างแน่นอนนะครับ ผมเห็นแวบๆเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 กลางๆ ปลายๆประมาณนี้เนาะ3,500 3,600 ต้องบอกว่ากับสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็ไม่ถือว่าแพงนะโอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับ realme C61 นะครับเป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นนะครับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งานระยะยาวได้นะครับแบตอึดอะไรแบบนี้นะรุ่นนี้เหมาะเจาะเลยใช้พวกแอปธนาคารอะไรแบบนี้ก็รองรับด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ